ลมวอยวอยยืนใจลอยคิดฮอดผู้บ่าว อ้าว นะฮะ อันนี้คือกระดูกหมู กระดูกหมูนะฮะ เรามีกระดูกหมู มีพริก พริกหนุ่ม เออ มีพริกหนุ่ม มียอดพริก ยอดพริกอ่อน ยอดพริกอ่อน อ่า นะฮะ พริกหนุ่ม แล้วก็ยอดพริกอ่อน แล้วก็กระดูกหมู นะฮะ แล้วก็ อ่า ตะไคร้หอมแดงกระเทียมใบมะกรูดนะฮะ โอเค เอาหมูใส่กระทะ ลงไปเลย แล้วก็เอาเครื่องแกงลงไปเลย ตักใส่เลยนะฮะ นั่นละ ใส่ลงไปเลย ขวดจวดจาดจวดจาดเลย เมนูนี้ท่านได้แต่ใดมาว่า <laughs> เมนูนี้ขี้เดาอีกแล้วครับท่านผู้ชมว่า นี่แหละเซฟกระทะรั่ว เราคือเทปเซฟกระทะ เซฟกระทะอลูมิเนียม อ้าว นะฮะ แล้วก็ปล่อยให้เดือด อ้าว ปรุงเสร็จแล้วนะฮะ รัดเอา ใส่พริกลงไป นั่นแหละ แล้วก็ใส่ผักลงไป แล้วก็ เออ เอา มีหมามานั่งเฝ้าด้วย <laughs> เอา แล้วก็ คลุกเคล้าเข้ากัน อืม ไป โอ้ หอม หอมพริกอ่อนหลายคัก พี่น้องเอ้ย หอมพริกอ่อนขึ้นแบบ สดชื่น สดชื่นเลย นี่แน่ นี่แน่ คนไปเรื่อยๆนะฮะ นั่นแหละ เมื่อมัน ใกล้ๆจะสุกแล้ว เราก็เอายอด พริก ยอดผักพริกใส่อีกทีนึงนะพี่น้อง เราก็จะใส่อีก อ่า พอเนี่ย ปิดฝาเดือดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนี่ เราก็เอา เอาไอ้ ยอดผักพริกนี่ใส่ลงไปเลย นั่นแหละ ดึงๆ ใส่ลงไปเยอะๆ เพราะเราชอบกินผักเยอะๆ อ่า โอเค ควนหอมๆไปแล้ว จักหอมฟืนไฟหรือหอมอัน <laughs> ขัวกระดูกหมูฮะนี่ นี่แหละ อาหาร เพื่อสุขภาพ ผักครึ่งหนึ่งอย่างอื่นครึ่งหนึ่งนะฮะ โอเค พอผักเริ่มสลบแล้ว แล้วก็ตักใส่จานเลยนะฮะ เราก็ตักใส่จานเลยบัดทีเนี้ย แล้วแล้ว ส่ำนี้ละ ตักใส่จานแล้วก็เขี่ยดูสิ หมดแล้ว กลิ่นหอมโรยมาแต่ไกล นี่คือกระดูกหมู คั่วกระดูกหมู ใส่ผัก นี่หย่ำกึดกึดแล้วกระดูกอ่อนนะ <laughs> อ่าโอเค นะฮะนี่แหละสีสันมันก็เป็นจังซี่ นี่แหละอืม นี่แหละเขี่ยหาผัก มันต้องกินกับข้าวเหนียวนะ ถึงจะอร่อยนะฮะ นี่แหละ หอมมากเลยเป็นตาแสบบออร่อยมากเลยค่ะว่ะ <laughs> เมื่อคลิปก็อร่อยมากเลยค่ะ <laughs> อ้าวโอเคนั่นแหละข้าวเหนียวปั้นหนึ่งกินกับข้าวเหนียวได้พี่น้องแล้วก็ซดขึ้นมาเลย นี่แหละนี่คือการกินข้าวคำใหญ่ๆให้คนเบิ่ง ซดเลย ร้อนแรงเร้าใจนั่นละ เยี่ยมเยี่ยมแสบอยู่แสบคัก อ้าว เขี่ยหาตอนนี่แหละอ้าว รสชาติใช้ได้อยู่สูตรนี้ สูตรนี้ ห้ามทำให้คนอื่นกินนะฮะสูตรนี้ห้ามกินทำให้คนอื่นกินต้องกินคนเดียว <laughs> กินคนเดียวปั้นข้าวเหนียวกินคนเดียวเพราะสูตรนี้มันแซ่บได้คนเดียว <laughs> ย่านผู้อื่นก็กินน้ำมาเป็นในพรพี่น้อง อ่า นี่ไงอ้าว กระดูกหมูใส่ผักนั่นแหละ ซดเข้าไปเลย ว้าว อืม อืม แซ่บอยู่ แซ่บอีกก็ต้องซดอีก เขี่ยหาตอนก่อนเอาตอนไหนดีกระดูกมันขึ้นหลายแถวที <laughs> อย่าลืมจงดูกไว้ให้หมาด้วยคู่บ่า อืม เอา โอเคนะครับ ก็ จบแล้วนะครับชิมแล้วเยี่ยมมากนะครับเจอกันคลิปหน้าโอเคนะครับบ๊ายบาย